สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของการศึกษาไทยขั้นพื้นฐาน versus การศึกษาขั้นสูงครับ เราจะมาพูดถึงหัวข้อการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนเลย ในที่นี้นะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าเป็นการศึกษาที่เป็นพื้นฐานต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการศึกษาที่แบบว่า ต้องรู้เรื่องต้องเข้าใจมันเป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาขั้นสูงต่อไป ในหลักสูตรไทยนะครับ เขากำหนดว่าการศึกษาภาคบังคับก็คือตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม สาม ส่วนการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการเป็นการศึกษาที่รัฐควรควรจะช่วยเหลือให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคนนั่นเองครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการศึกษาที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้นะครับ เป็นการศึกษาที่สามารถเป็นพื้นฐานที่นำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้เช่นเดียวกันนะครับ ในระดับพื้นฐาน เช่นอะไรบ้างนะครับ เช่นพวกวิชาต่างๆที่เราเรียนกันในตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยมนั่นเองนะครับ เราต้องคำนวณเลขพื้นฐานได้ เราต้องพูดคุยสื่อสารด้วยภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ อะไรประมาณนี้นะครับ มีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และสังคมในเบื้องต้นนั่นเองครับ และก็การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่มากก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำ เพราะว่าอย่างในเมืองเนี่ยนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าในชนบทเนี่ยนะครับผมก็นักเรียนหลายๆคนนะครับผมไม่ค่อยมีการศึกษาที่เป็นพื้นฐานมากสักเท่าไหร่นะครับเด็กนักเรียนมัธยมหลายๆคนไม่ค่อยมีพื้นฐานความรู้ด้านประถม อย่างเช่นการคำนวณเลขแบบยกตัวอย่างเช่นการหาหรือเรื่องของเศษส่วนทศนิยมอะไรมามาเนี้ยนะครับผมนักเรียนที่อยู่ในชนบทนั้นนะครับผมไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องของความรู้พื้นฐานเหล่านั้น รวมถึงนักเรียนในชนบทหลายคนนั้นหลุดออกจากระบบการศึกษาไทยนั่นเองนะครับผมก็คือการศึกษาไทยในปัจจุบันนี้นะครับ การศึกษาไทยขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับมันไม่ได้เข้าถึงสำหรับทุกคนนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับผมก็หลุดออกจากการศึกษาไทยนะครับผมไม่สามารถเข้าถึงได้การศึกษาไทยนั้นมันไปไม่ได้ทั่วถึงนะครับสำหรับคนทุกคนนั่นเองครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับของการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือ ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมอ่ะ เราเรียนอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ การที่มีความรู้ตั้งเยอะตั้งแยะเข้าสมองอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไป เพราะความรู้ตั้งเยอะตั้งแยะมันมีทั้งสิ่งที่จำเป็นกับสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นคือสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ส่วนสิ่งที่ไม่จำเป็นก็คือเหมือนแบบว่าเป็นเนื้อหาที่แบบว่าโดนกระทรวงการศึกษาธิการยัดเนื้อหาเข้าไปในสมองของนักเรียน ซึ่งส่วนนั้นน่ะไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับผมส่งผลให้แบบว่าเราก็มองว่าการศึกษาไทยนั้นมันไม่จำเป็น เพราะว่าเราเรียนในสิ่งที่ไม่จำเป็นตั้งเยอะตั้งแยะ เนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เด็กเรียนหลายคนหลุดออกจากการศึกษา เพราะว่าเราเรียนอะไรก็ไม่รู้ เราเรียนในสิ่งที่แบบว่าไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เราเรียนในสิ่งที่แบบว่ากระทรวงยัดเยียดให้เราเรียนมานะครับผมส่งผลให้แบบว่าเราออกจากระบบการศึกษาเพื่อไปทำงานน่าจะมีประโยชน์ น่าจะเอาแบบว่าสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวจะมากกว่านะครับมากกว่าแบบว่าเรียนหนังสือตามสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดนั่นเองครับ เข้าถึงการศึกษาให้กับคนทุกระดับชั้น ช่อง First Learning สามารถค้นหาได้ใน YouTube ครับ โดยเราจะมีคลิปติวฟรีสำหรับเตรียมสอบ ที แคส คลิปติวฟรีม.ปลาย คลิปติวฟรีม.ต้น และคลิปติวฟรีสอบเข้าม.หนึ่งครับ ในส่วนต่อมานะครับผมก็คือเป็นการศึกษาขั้นสูง การศึกษาขั้นสูงหมายถึงเป็นการศึกษาที่ต่อยอดไปจากการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามที่กล่าวไว้แล้วนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าเป็นการศึกษาในระดับประถมและมัธยม นั่นหมายความว่าการศึกษาขั้นสูงเป็นการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ คือเป็นการต่อยอดความรู้ขึ้นมาจากการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ โดยที่ปัญหาหลักของการศึกษาขั้นสูงก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของ mindset ของผู้ปกครองนะครับ mindset ของผู้ปกครองหลายๆคนนะครับ ผมก็อยากให้แบบว่าลูกหลานนะครับ ผมเรียนในสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการนะครับ อย่างเช่นไปรับราชการไปเป็นหมอไปเป็นวิศวะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งอาจจะขัดแย้งกับเป้าหมายของนักเรียนหลายๆคน เพราะว่าเป้าหมายของนักเรียนหลายๆคนนะครับผมมันก็ต่างคนต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเองว่าต่างคนอยากทำอะไรนั่นเอง แต่พอผู้ปกครองนะผมยัดเยียด mindset แบบนี้นะครับผมทำให้ทำให้เด็กนักเรียนนั้นนะครับผมไม่มีเป้าหมายในตัวเองเหมือนแบบว่าโดนคนอื่นชักจูงนะครับผมทำให้สุดท้ายแล้วนะครับ เราได้เรียนในสิ่งที่ไม่ชอบ แล้วก็ทำงานในงานที่เราก็ไม่ค่อยได้ชอบนั่นเองครับ อีกปัญหาหนึ่งของการศึกษาขั้นสูงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสำหรับอาจารย์บางคนนะครับผมก็คือ อาจารย์ที่สอนในระดับมหาวิทยาลัยนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนก็เชื่อแหละนะครับว่าเขามีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่สอนอย่างดีนะครับผมได้ทำวิจัยทำรีเสิร์ชต่างๆ อย่างลึกซึ้งในสาขาที่ตนเองได้สอนนะครับผมแต่ปัญหาสำหรับบางคนนะครับผมก็คือปัญหาในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ ก็คือเป็นการแบบว่าเอาง่ายๆนะอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยอ่ะบางคนอ่ะถ่ายทอดความรู้ตัวเองเข้าใจแต่ว่าคนอื่นไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองอธิบายนั่นเองนะครับผม อีกอีกปัญหาหนึ่งนะครับผมของการศึกษาขั้นสูงก็คือหลายวิชาที่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยนั้นนะครับมีความยากและซับซ้อนอย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เรียนไปเพื่อสอบเท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ได้เอาไปใช้ในการทำงานจริงจังเท่าไหร่นั่นเองครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หลายคนนั้นนะครับผมไปหาคอร์สเรียนออนไลน์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ หรือลงมือทำงานจริงเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับผมได้ฝึกทักษะหรือ skill ได้ดีกว่าการเรียนมหาลัยในห้องเรียนนั่นเองครับ และนี่ก็คือปัญหาของการศึกษาไทยในขั้นพื้นฐาน vs ขั้นสูงนั่นเองครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ